ครับ เดี๋ยวไปชม ขั้นตอนการ โปสี รถนะครับ จะมี ขัด โป๊น้ำ ครับตู มันมา นี่ก็อีกคันหนึ่ง นี่ก่อนพ่นนะครับ ก่อนจะพ่น พ่นพื้น แบบชนท้ายมา อันนี้ประกอบป่ะ โป๊ป่ะ โป๊เนื้อคัดป่ะ ครับอ๋อเนื้อขัด ลองไฟก่อน ครับช่างเรา อันนี้ก็จะเป็นห้อง อบสี ครับ ห้องอบสี ท่อนี้ครับ พ่นสี นี่ประตูแก๊ปชน ข้างมา ด้านข้างมาครับ งาน โอ้ นี่ชนหน้าเต็ม รองพื้นประตู ครับ ประตู หลังคา ชนหน้าชนหน้า ประตูอะไร นี่งานรอบคันพามาดูงานรอบคันครับ ดีแม็กรอบคัน นี้เตรียมพ่นนะครับ เตรียมพ่น นี่ลอง นี่พื้นอยู่ครับ สนใจ ทำสีรอบคันโทร 029172421 นะครับนี่ครับ ด้านใน อันนี้งานรอบคันนะครับ ครับ นี่ก็จะมี ฝาท้าย มีฝาท้าย งานกันชน ครับ ราคาไม่แพงนะครับ นี่คันหนึ่ง งานประกันด้วยนะครับ ห้องสี ห้องสีกำลังพ่นอยู่ ครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตก็จะลงให้ดูอีก ครับในการทำสี พ่นสี นะครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนี่ก็รอลูกค้ามารับ ครับ